ครับ <laughs> ทุกคนว่าผมเหนื่อยไหม ผมอยากร้องไห้แล้วผมก็หนีไปเลย <laughs> ยอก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 ครับ ก็เมื่อกี้เป็นเพลงเจ้าหญิงนะครับ ก็เลือกมาให้เจ้าหญิงทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับผม แล้วเพลงนี้เนี่ยที่เห็นมีท่อนแรปเนี่ย เป็นเพลงเป็นท่อนที่พี่วินนี่เนี่ยแต่งให้ ไม่รู้ว่าคุณวินนี่เนี่ยมาดูวันนี้หรือเปล่า มาดูไหม คนใช่ไหมหรือไม่ดูหรือว่านอนอยู่ก็ไม่รู้ แต่ผมขอบคุณพี่ชายมากนะครับพี่ชายคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตนะครับผมก็ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างด้วยกันนะตั้งแต่ แฟนผมเป็นประธานเรียนเลยครับผมก็ขอบคุณนะครับที่แต่งแรปให้น้องโดยไม่คิดตังค์ ขอบคุณ อ๋อถอดเสื้อ พี่ให้ผมถอดเสื้อทำไมดีทุกคน จะดีเหรอพี่โอ้โห เอาดีถอดเสื้อจริงเหรอ ถอดเสื้อ พี่มันถอดไม่ได้ มันถอดไม่ได้ ถอดได้ไหม มันถอดได้ โอเคเอาถอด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 เสื้อถอดเสื้อ โอ้โหตาก็วิ้งจังเลย ครับ เพลงต่อไปดีกว่า เพลงต่อไปเนี่ยแท่งไฟเนี่ยจะเปลี่ยนสีหรือยัง เปลี่ยนสีหรือยังนะมันยังสีชมพูอยู่เลยอะ ตายแล้วไม่รู้ว่าเพลงต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยเราเล่าเรื่องโชว์ต่อไปดีกว่า โชว์นี้ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ผมซ้อม เยอะพอสมควรนะครับก็อย่างที่บอกไปผมแทบจะเป็นพนักงาน GMMTV คนหนึ่งแล้วเป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปซ้อมตั้งแต่เช้ายันเลิกดึกๆเลยครับ9 โมงเช้าเลิกเที่ยงคืนก็มีครับ ก็ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ขอปลดเครื่องประดับก่อน โทษทีถ้าผิดแอคเยอะไปหน่อยคอนเสิร์ตครั้งนี้ คนมันหล่อนะช่วย ไม่แกะยังไงนะ โอเค นี่ เดี๋ยวเกิด โอเค เรียบร้อย โอเคครับผม เดี๋ยว เงียบสักแป๊บหนึ่ง เราไปดูโชว์ต่อไปกันเลยครับ